ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ ปรีชาญาณบ้า Crazy Wisdom ตำนานและคุณลักษณ์ทั้ง 8 ของคุรุปัทมสมภพ เขียนโดยท่านเชอเกียม ตรุงปะ ถอดความโดยพจนาจันทรสันติ ฉบับพิมพ์ครั้งที่ 1 กันยายน 2553 โดยมูลนิธิโกมลคีมทอง บทที่ 6 ความเคลือบแคลงและภักติ หวังใจว่าอย่างน้อยคุณคงจะได้เห็นภาพคร่าวๆขององค์ปัทมสมภพกับแง่มุมต่างๆของท่าน ซึ่งตามสายธรรมของเรานั้นสามารถบรรยายถึงชีวิตขององค์ปัทมสมภพได้3ทางด้วยกัน คือจากแง่มุมภายนอกหรือข้อเท็จจริง จากแง่มุมภายในหรือจิตใจ และจากแง่มุมอันสูงสุด หรือจากรหัสวิถี ซึ่งก็คือแนวทางของปรีชาญาณบ้า เราได้เน้นกันตรงแนวทางลี้ลับ โดยมีธาตุมูลของทั้งสองแนวทางอยู่ด้วย สรุปคือคงจะเป็นการดีหากเราจะได้อภิปรายว่า เราจะเข้าสัมพันธ์กับองค์ปัทมสมภพอย่างไร ในที่นี้เราถือปัทมสมภพประหนึ่งหลักการแห่งจักรวาล ยิ่งกว่าจะเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ คือผู้บรรลุธรรมชาวอารยัน มีการสำแดงออกถึงหลักการต่างๆของท่าน ผ่านแง่มุมอันแตกต่างหลากหลาย ปัทมสมภพในฐานะที่เป็นศากยะเชงเก เป็นโยคีนีมา โอเซอร์ ยุพราชเปมะเกียวโป โยคีบ้า ดอเจโทรโล และอื่นๆอีก หลักการขององค์ปัทมสมภพครองไว้ซึ่งทุกธาตุมูลแห่งวิมุตติภาวะ ในหมู่ศิษย์ของข้าพเจ้าได้ก่อเกิดแนวทางเฉพาะซึ่งมุ่งสู่หลักธรรมคำสอนขึ้น โดยในเบื้องต้นนี้เราได้ก่อเกิดความคลางแคลงสงสัยขึ้น ความเคลือบแคลงในตนเอง ในหลักธรรมคำสอนและในตัวครูบาอาจารย์ ที่จริงแล้วเป็นความสงสัยในทุกสิ่ง เรารู้สึกว่าทุกสิ่งจะต้องได้รับการพิสูจน์ยืนยัน เราจะต้องตรวจสอบพิจารณาทุกสิ่งอย่างหมดจด เพื่อให้แน่ใจว่าเป็นทองเนื้อแท้ ในการดำเนินตามทางสายนี้ เราจะต้องบ่มเพาะความสัตย์ซื่อขึ้นมา เราจะต้องถอนทำลายอาการหลอกตนเองลง ซึ่งเป็นเหตุปัจจัยอันสำคัญยิ่ง เราไม่อาจตั้งมั่นอยู่ในธรรมได้หากไม่ได้ตัดผ่านวัตถุนิยมทางศาสนาเสียก่อน หลังจากได้จัดเตรียมพื้นฐานด้วยความเคลือบแคลงสงสัยดังนี้แล้ว ก็ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนเกียร์ กล่าวคือจะต้องพยายามใช้แนวทางตรงกันข้าม เมื่อได้ก่อเกิดความเที่ยงตรงคมชัด และความเคลือบแคลงแบบวัชระ ทั้งได้บ่มเพาะธรรมชาติแห่งวัชระขึ้นมาแล้ว เราก็อาจเริ่มประจักษ์ได้ว่าสภาวะธรรมนั้นคือสิ่งใด และเราจะพบว่าสภาวะธรรมนั้นคือสิ่งอันธรรมดาสามัญอย่างที่สุด สุดแสนจะธรรมดาสามัญ แม้เราอาจพูดถึงมันว่าเป็นสิ่งพิเศษสุด ทว่าที่จริงแล้วมันเป็นสิ่งอันสามัญอย่างยิ่ง การจะเข้าสัมพันธ์กับสิ่งนี้ได้เราจำต้องปรับเปลี่ยนแบบแผนของตน ขั้นต่อไปก็คือการบ่มเพาะความศรัทธาและภักดี เราไม่อาจเข้าสัมพันธ์กับหลักการขององค์ปัทมสมภพได้ เว้นเสียแต่จะมีความอบอุ่นอ่อนโยนบางอย่าง ถ้าหากเราตัดผ่านการหลอกตนเองอย่างหมดจดและสัตย์ซื่อ เมื่อนั้นสภาพการอันเกื้อหนุนจะเริ่มก่อเกิดขึ้น เราจะบังเกิดความเข้าใจในตนเอง ในหลักธรรมคำสอนและครูบาอาจารย์ การที่เราจะสามารถเข้ากระทำการกับพรหรืออธิษฐานขององค์ปัทมสมภพ กับหลักการแห่งสติสัมปชัญญะพื้นฐานของจักรวาลนี้ได้ เราจำต้องบ่มเพาะความภักดีขึ้นมา ซึ่งมีความสำคัญเทียบเท่าความคลางแคลงสงสัย ดังที่เราได้กล่าวถึงมาแล้ว ความโรแมนติกหรือภักติ เยี่ยงนี้มีอยู่สองแนวทาง สายหนึ่งตั้งอยู่บนความรู้สึกต่ำต้อยยากไร้ คุณรู้สึกว่าคุณขาดไร้ ทว่าผู้อื่นกลับมีเต็มเปี่ยม คุณชื่นชมความเปี่ยมล้นมั่งคั่งของสิ่งนั้น ซึ่งก็คือจุดมุ่งหมาย คุรุหรือหลักธรรม นี่คือแนวทางแห่งความต่ำต้อยยากไร้ คุณรู้สึกว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นช่างงดงาม ด้วยเหตุที่คุณไม่ได้มีเยี่ยงผู้อื่น นี่เป็นแนวทางแห่งวัตถุนิยม เป็นวัตถุนิยมทางศาสนา ซึ่งตั้งอยู่บนความรู้สึกที่ว่าตนไม่มีสติปัญญาพอมาแต่แรก ไม่มีความมั่งคั่ง และความมั่นอกมั่นใจพอ แนวทางภักติอีกสายหนึ่ง ตั้งอยู่บนความรู้สึกว่าคุณมีเพียงพออยู่แล้ว มันอยู่ที่นั่นแล้ว คุณไม่ได้ชื่นชมให้ค่าเพราะมันเป็นของผู้อื่น เพราะมันอยู่ไกลออกไปภายนอกตัวคุณ แต่เพราะมันอยู่แนบชิดในหัวใจของคุณเอง มันคือการแลเห็นค่าในสิ่งที่คุณเป็น คุณมีมากเท่าๆกับที่คุรุมี และกำลังเดินอยู่บนหนทางธรรมด้วยตนเอง ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องเที่ยวแลหาสัจธรรมจากภายนอก นี่เป็นแนวทางอันเปี่ยมด้วยสติปัญญา มันเต็มเปี่ยมมั่งคั่ง หาได้มีความยากจนใดๆอยู่ไม่ ความโรแมนติกเยี่ยงนี้สำคัญยิ่ง โดยมันทรงพลังเหนือสิ่งอื่นใด มันตัดผ่านความเคลือบแคลงใจทั้งมวล ซึ่งดำรงอยู่ด้วยตัวมันเอง เพื่อปกป้องตัวมัน มันตัดผ่านความลังเลสงสัยในเกมของอัตตา และช่วยบำรุงเลี้ยงความภาคภูมิอันยิ่งใหญ่ ซึ่งก็คือความภาคภูมิแห่งวัชระดังที่เรียกขานกัน มันเต็มไปด้วยความรู้สึกอันงดงาม แม้แต่ความรักและสายรุ้ง หากปราศจากซึ่งสิ่งนี้การเข้าสัมพันธ์กับหลักการแห่งองค์ปัทมสมภพ จะเป็นแค่การมองเห็นว่าคุณอาจหยั่งลึกลงไปเพียงใดในประสบการณ์ทางจิตของคุณเท่านั้น มันจะกลายเป็นแค่ตำนานเล่าขาน เป็นสิ่งซึ่งคุณไม่ได้มีอยู่ แม้มันจะดูน่าหลงใหล ทว่าหาได้เกิดขึ้นจริงกับตนเองไม่ ความภักดีกับความกรุณาเป็นวิถีทางเดียวที่จะเชื่อมโยงเข้ากับอธิษฐานหรือพรขององค์ปัทมสมภพ ดูเหมือนผู้คนเป็นอันมากจะคิดว่าความเคลือบแคลงสงสัยซึ่งเราบ่มเพาะขึ้นมานี้ ออกจะดูจืดชืดเย็นชาจนน่าอึดอัด โดยเฉพาะคนซึ่งเพิ่งจะได้พบเห็นการชุมนุมของพวกเราเป็นครั้งแรก ไม่มีอาการอันเชื้อเชิญต้อนรับใดๆเลย ผู้คนจะถูกตรวจสอบพิจารณาและเหยียดหยาม บางทีนั่นอาจเป็นอาการอันซื่อตรงที่สุดซึ่งคุณจะเข้าสัมพันธ์กับผู้อื่น ซึ่งก็คือคุณเช่นกัน แต่เมื่อมาถึงจุดหนึ่งจะต้องมีความอบอุ่นก่อเกิดขึ้นนอกเหนือจากความเย็นชา คุณไม่จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนอุณหภูมิเลย ด้วยเหตุที่ความเย็นจัดก็คือความอบอุ่นนั่นเอง ทว่าเราจะต้องบรรลุถึงความแปรเปลี่ยนกลับกลายบางอย่าง มันเพียงดำรงอยู่ในมิติของความคิดและเหตุผลของเรา อันที่จริงแล้วมันหาได้มีการแปรเปลี่ยนใดๆไม่ ทว่าเราต้องหาทางเรียกขานมันด้วยถ้อยคำ สิ่งที่เราพูดถึงเป็นความอบอุ่นจนน่าอึดอัด ทั้งทรงพลังและดึงดูดอย่างใหญ่หลวง ดังนั้นการสนทนาธรรมของเราว่าด้วยปัทมสมภพจึงเป็นเหมือนดังหลักหมายในแผนที่แห่งการเดินทางร่วมกันของเรา ถึงเวลาที่จะเริ่มแนวทางอันโรแมนติกนี้ ซึ่งเราอาจเรียกมันว่าแนวทางโรแมนติกอันเปี่ยมสติปัญญา ไม่ใช่แนวทางโรแมนติกแบบวัตถุนิยม ธรรมบรรยายของเราเกิดขึ้นด้วยความบังเอิญ แม้ว่าจะต้องมีการตระเตรียมและจัดการเป็นอันมาก ทว่ามันก็ดำเนินไปดุจดั่งความบังเอิญ เป็นอุบัติการณ์อันทรงคุณค่าซึ่งเราได้มาพูดคุยกัน ถึงเรื่องราวชีวิตขององค์ปัทมสมภพ โอกาสเยี่ยงนี้นับว่าหายากยิ่ง เป็นโอกาสอันพิเศษและล้ำค่า ทว่าสภาพการอันพิเศษและล้ำค่านี้กลับบังเกิดขึ้นตลอดเวลา ชีวิตของเราในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของพระธรรมคำสอนย่อมเป็นสิ่งประเสริฐสุด แต่ละคนล้วนมาสู่สถานที่แห่งนี้ด้วยความบังเอิญ และด้วยเหตุที่เป็นความบังเอิญมันจึงไม่อาจเกิดขึ้นซ้ำ นี่เองจึงถือได้ว่าล้ำค่า ด้วยเหตุนี้ธรรมะจึงเป็นสิ่งทรงคุณค่ายิ่ง ทุกสิ่งกลายเป็นสิ่งอันทรงคุณค่า ชีวิตมนุษย์ก็เช่นกัน ชีวิตมนุษย์เป็นสิ่งอันประเสริฐล้ำ เราล้วนมีสมอง มีสัมผัสรับรู้ มีวัตถุดิบให้ใช้ เราล้วนมีปัญหามาในอดีต มีความเดือดเนื้อร้อนใจ ความวิปลาสสับสน มีการดิ้นรนต่อสู้ สิ่งทั้งหมดนี้มีความหมาย ดังนั้นการเดินทางจึงดำเนินต่อไป ความบังเอิญจึงดำเนินต่อไป ซึ่งก็คือการที่เราได้มาอยู่ที่นี่ นี่คือความโรแมนติกชนิดหนึ่ง เป็นความอบอุ่นที่ข้าพเจ้าพูดถึง การเข้าหาหลักธรรมคำสอนด้วยอาการดังนี้เป็นสิ่งทรงคุณค่า ซึ่งหากเราละเลยเราย่อมไม่อาจเข้าสัมพันธ์กับหลักการขององค์ปัทมสมภพได้ ศิษย์ถามท่านอาจารย์ว่า ท่านพอจะเล่าถึงการเข้าสัมพันธ์กับปรีชาญาณบ้าของท่านจำกร คองตรุน แห่งเชเชน ผู้เป็นคุรุของท่านได้ไหม และท่านผสานแนวทางทั้งสองคือความยากจนและความมั่งคั่งเข้าด้วยกันอย่างไร ขณะที่ศึกษาอยู่กับอาจารย์ ท่านอาจารย์ตรุงปะตอบว่า ข้าพเจ้าคิดว่าการเข้าสู่ปรีชาญาณบ้าของข้าพเจ้าคงคล้ายคลึงกับผู้อื่น ในตอนเริ่มแรก ข้าพเจ้ารู้สึกชื่นชมหลงไหลอันตั้งอยู่บนความรู้สึกต่ำต้อยจนยาก ทว่ามันก็น่าตื่นเต้นยิ่ง เพราะการได้พบหน้าท่านจำกรคองตรุนรินโปเช แทนที่จะต้องนั่งง่วนท่องตำราถือได้ว่าเป็นการพัก การได้นั่งดูท่านก็นับว่าสนุกแล้ว ยิ่งได้ใช้เวลาอยู่กับท่านยิ่งถือว่าวิเศษสุด นี่ยังคงตั้งอยู่บนจิตใจแบบยากจนต่ำต้อย คือการได้เสพในสิ่งที่คุณมิได้มี โลกของข้าพเจ้ามีเพียงตำราให้อ่านท่องและครูที่คอยอบรมบ่มนิสัย ยิ่งกว่านั้นยังมีท่านจำกรคองตรุนผู้เต็มเปี่ยมด้วยความเข้าอกเข้าใจ และล้นปรี่ด้วยพลังทางจิตวิญญาณ ข้าพเจ้ามีท่านเป็นแบบฉบับของสิ่งที่ตนพึงเป็นยามเมื่อเติบใหญ่ นี่คือคำสั่งสอนที่ข้าพเจ้าได้รับครั้งแล้วครั้งเล่า ซึ่งยืนพื้นอยู่บนทัศนะแห่งวัตถุนิยมและความยากจนข้นแค้น แน่นอนว่าผู้คนในอารามล้วนใส่ใจดูแลข้าพเจ้า ทว่าพวกเขาก็ยังห่วงเรื่องหน้าตาในสังคม เรื่องชื่อเสียงเกียรติยศและการตรัสรู้ ทว่ายิ่งได้ใกล้ชิดสนิทสนมกับจำกรคองตรุน ข้าพเจ้าก็ค่อยๆเลิกเก็บเกี่ยวสิ่งต่างๆใส่ตน ด้วยหวังว่าจะรุ่มรวยเต็มเปี่ยม ข้าพเจ้าเริ่มรู้สึกเบิกบานในการดำรงอยู่ของท่าน เพียงแค่ได้ไปไหนมาไหนด้วยกัน ครั้นแล้วก็สามารถหยั่งได้ถึงความอบอุ่น ความเต็มเปี่ยมมั่งคั่ง และได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของมันไป จึงดูเหมือนกับว่าคุณเริ่มด้วยแนวทางวัตถุนิยม และค่อยแปรเปลี่ยนกลับกลายไปสู่แนวทางแห่งสติปัญญา คือภักติ จำกรคองตุลครอบครองคุณสมบัติทั้งมวลขององค์ปัทมสมภพ บางครั้งท่านก็เหมือนกับเด็กตัวโต นั่นคือแง่มุมแห่งความเป็นยุพราชน้อย บางครั้งท่านก็เมตตาเอื้อเฟื้อ บางครั้งท่านก็ดูดุดัน ซึ่งทำให้คุณรู้สึกว่าคงมีอะไรไม่ชอบมาพากล และรู้สึกหวาดกลัวอย่างยิ่ง ข้าพเจ้ามักรู้สึกว่ามีหัวโตเทอะทะและรู้สึกอายอย่างยิ่ง แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดี ศิษย์ถามว่า ความช่างสงสัยซึ่งเราต้องพบเผชิญนั้นด้วยเหตุที่เราเป็นคนอเมริกันใช่หรือไม่ มันมีส่วนเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมอเมริกันด้วยหรือไม่ หรือว่าเป็นผลมาจากหลักคำสอนซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมใดๆ ท่านตรุงปะตอบว่า ข้าพเจ้าคิดว่ามีส่วนทั้งสองอย่าง วัฒนธรรมอเมริกันก็มีส่วน โดยเฉพาะในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงทางสังคม ซึ่งศาสนธรรมแบบซุปเปอร์มาร์เก็ตได้ก่อตัวขึ้นมา ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องรู้เท่าทัน เพื่อที่จะเอาชนะจิตใจแบบนักช้อปปิ้ง เพื่อที่จะไม่ถูกดูดกลืนเข้าไป ในอีกแง่มุมหนึ่ง ความสงสัยเยี่ยงนี้เป็นแนวทางของพุทธศาสนา คุณจะพบจิตใจเยี่ยงนี้ในมหาวิทยาลัยนาลันทา ทั้งท่านนาโรปะและพุทธบัณฑิตอื่นๆ ล้วนตัดผ่านทุกสิ่งด้วยอภิปรัชญาอันแหลมคม นี่ออกจะประหลาดอยู่ แนวทางนี้สัมพันธ์อยู่กับข้อแรกอริยสัจสี่อันเริ่มต้นด้วยทุกข์ นี่เป็นการมองสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง การมีจิตใจซื่อๆและว่านอนสอนง่ายนั้นไม่เพียงพอ จำเป็นต้องมีแรงกดทับบางอย่าง ต้องมีความสงสัย ครั้นเมื่อถึงเวลาที่คุณจะต้องพูดถึงมรรค ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายในอริยสัจสี่ คุณก็จะพบบางสิ่งอันเป็นกุศลผุดออกมา ซึ่งก็คือการอุทิศตนนั่นเอง ดังนั้นมันจึงเป็นการผสมผสานกันระหว่างวัฒนธรรมกับปัจจัยภายใน กระนั้นก็ดี นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่พึงเป็น และมันจะเริ่มขึ้นด้วยอาการดังนั้น ศิษย์ถามว่า ท่านใช้คำว่าความบังเอิญ ในทัศนะของท่านความบังเอิญนี้หมายรวมถึงเจตจำนงเสรีด้วยหรือไม่ ท่านตรุงปะตอบว่าทั้งสองอย่าง เจตจำนงเสรีคือเหตุของความบังเอิญ หากปราศจากเจตจำนงเสรี คุณก็ไม่อาจมีความบังเอิญได้ ศิษย์ถามว่าเราได้พูดกันถึงการเข้าสัมพันธ์กับผู้คนอันวิปลาสสับสนขององค์ปัทมสมภพ ท่านคิดว่าเป็นการสมควรหรือไม่ที่จะใช้ทัศนะขององค์ปัทมสมภพในการเข้าสัมพันธ์กับตนเอง เราควรจะยอมให้ความวิปลาสสับสนและอกุศลารมณ์ทั้งมวลถาโถมเข้ามาหรือไม่ ท่านตรุงปะตอบว่า ข้าพเจ้าคิดว่านี่เป็นประเด็นหลัก ถูกต้องมีแง่มุมของปัทมสมภพอยู่ในตัวเรา และมีแนวโน้มบางอย่างที่จะไม่ยอมรับความวิปลาสสับสนที่มีอยู่ และปรารถนาที่จะทำลายมันลง มีบางสิ่งในตัวเราซึ่งพูดว่าเราไม่ใช่ทาสของความสับสน อันเป็นแง่มุมแห่งการปฏิวัติเปลี่ยนแปลง ศิษย์ถามว่าจำเป็นหรือไม่ที่จะพยายามหลีกเลี่ยงความเคลือบแคลงสงสัยเสียแต่บัดนี้ เพื่อที่จะเข้าสู่หลักธรรม ท่านตรุงปะตอบว่า ข้าพเจ้าคิดว่าความเคลือบแคลงเป็นสิ่งที่มีอยู่ตลอดเวลา และกลับกลายเป็นความสงสัยอันทรงพลัง คุณไม่อาจเปิดปิดมันได้เหมือนการเปลี่ยนช่องทีวี มันอาจจะมีอยู่และมีอยู่สืบไป ดังเช่น เมื่อคุณได้พบกับหลักคำสอนใหม่อันดูสูงส่ง คุณพึงทำการตรวจสอบดุจเดียวกับที่ได้เคยทำมาแล้ว เมื่อนั้นคุณจึงจะมีข้อมูลมากพอและความเชื่อของคุณจึงจะมีสิ่งค้ำจุน ศิษย์ถามว่าคำสอนขององค์ปัทมสมภพยังคงทันยุคสมัยอยู่หรือ เราจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนหลักธรรมให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมหรือไม่ ท่านตรุงปะตอบว่า มันยังคงใช้การได้อยู่เสมอ โดยเหตุที่มันยืนพื้นอยู่บนการเข้าสัมพันธ์กับความสับสน ซึ่งอาการดังว่านี้ยังคงมีอยู่แม้ปัจจุบัน หาไม่มันก็คงไม่มากระทบเราได้ และการตระหนักได้ถึงความปั่นป่วนสับสนนี้ก็ยังทันสมัยอยู่เสมอ ด้วยเหตุที่ความสับสนก่อให้เกิดคำถามและกระตุ้นให้เราตื่นขึ้น การประจักษ์ในความปั่นป่วนสับสนก็คือตัวหลักธรรม ดังนั้นมันจึงเป็นสภาพการอันมีชีวิต มีชีวิตอยู่และอาจปรับมาใช้ได้เสมอ ศิษย์ถามว่า ท่านเคยยกประเด็นที่องค์ปัทมสมภพอยู่ในสภาวะที่ปราศจากการตัดสินใจ นี่เป็นเช่นเดียวกับภาวะอันปราศจากความคิดหรือไม่ เป็นแค่กลไกของจิตใจ ท่านตรุงปะตอบว่า ซึ่งก็คือความคิด ทว่าคุณสามารถคิดโดยปราศจากความคิดได้ มีปัญญาญาณบางอย่างอันเนื่องอยู่ในบูรณภาพ ซึ่งแจ่มกระจ่างคมชัดยิ่ง ทว่าภาวะนี้ปราศจากถ้อยคำ ทั้งปราศจากความคิดโดยสิ้นเชิง มันเป็นอาการคิดอย่างหนึ่ง ทว่ามิใช่ความคิดในความหมายสำคัญ ศิษย์ถามว่ามันคือการคิดโดยปราศจากการวางแผนหรือไม่ ท่านตรุงปะตอบว่าเป็นยิ่งกว่านั้น มันคือการคิดโดยปราศจากการวาดหวัง ทว่ายังเป็นยิ่งกว่านั้นอีก มันคือปัญญาญาณอันดำรงอยู่ด้วยตนเอง ศิษย์ถามว่า รินโปเช เกี่ยวกับเรื่องความภักดีนั้น บางครั้งผมก็เกิดปีติซาบซ่านเมื่อได้สัมผัสถึงสภาวะธรรม เป็นความสุขใหญ่หลวง เหมือนกับอาการอันดื่มด่ำ แต่แล้วกลับดิ่งวูบลงมาเหมือนกับดินแดนอันแห้งแล้งเปลี่ยวร้าง ผมรู้สึกว่าคงจะดีกว่าถ้าจะหลีกเลี่ยงความรู้สึกสุดโต่งเหล่านี้ เพราะดูเหมือนมันชักนำขั้วตรงข้ามมาเสมอ ท่านตรุงปะอธิบายว่า ถ้าหากว่าแนวทางของคุณเป็นแนวทางของความจนยาก เมื่อนั้นก็เหมือนกับการไปขอทานอาหารมาประทังชีพ เมื่อได้รับอาหารมาคุณก็จะอิ่มเอมขณะบริโภค แต่แล้วคุณก็ต้องไปขอมาใหม่ และระหว่างการขอทั้งสองครั้งนั้น ย่อมมีภาวะอันไม่พึงปรารถนาอยู่ คืออาหารเยี่ยงนั้นเอง คือการเข้าหาธรรมในฐานะที่เป็นสิ่งอื่น ไม่ใช่ความรู้สึกว่าคุณมีอยู่เสมอ เมื่อใดที่คุณตระหนักได้ว่าธรรมะก็คือตัวคุณ และคุณดำรงอยู่ในสภาวะธรรมแล้ว คุณจะไม่รู้สึกปลื้มปีติจนเกินเหตุ จะไม่มีปีติจนเกินกาล หรือภาวะอันดื่มด่ำล้นพ้นใดๆเลย ถ้าหากคุณดื่มด่ำ คุณก็ดื่มด่ำอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นจึงไม่มีสิ่งใดให้เปรียบเทียบ แต่หากคุณไม่ดื่มด่ำ คุณก็จะสามัญธรรมดายิ่ง ศิษย์ถามว่าแนวคิดเรื่องความบังเอิญของท่านจะขัดกับกฎแห่งกรรมหรือไม่ ซึ่งกล่าวว่าสิ่งทั้งมวลย่อมเกิดแต่เหตุและปัจจัย ท่านตรุงปะตอบว่า ความบังเอิญก็คือกรรม เป็นสภาพกรรมซึ่งอุบัติขึ้นด้วยอาการอันบังเอิญ มันกระทำการเหมือนกับหินเหล็กไฟกับเหล็กซึ่งมาตีกระทบกันก่อให้เกิดประกายไฟ มีเหตุการณ์เกิดขึ้นโดยไม่คาดฝัน ทุกเหตุการณ์ล้วนบังเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ทว่าล้วนมีสภาพกรรมทั้งสิ้น ความหมายแต่เดิมของกรรมก็คือกระบวนการวิวัฒน์ของนิทานทั้ง 12 หรือปัจจัยการ 12 ซึ่งเริ่มด้วยอวิชชาจากกงล้อของช่างปั้นหม้อ เป็นการหมุนเวียนไปเป็นลำดับ ทว่าเริ่มด้วยอวิชชาเป็นปฐมเหตุ นี่คือความบังเอิญ ศิษย์ถามว่าตัวอวิชชาคือความบังเอิญหรือ ท่านตรุงปะตอบว่า อวิชชาคือความบังเอิญ ทวิภาวะก็คือความบังเอิญ นี่เป็นความเข้าใจผิดอย่างใหญ่ กลับมาติดตามรับฟัง ปรีชาญาณบ้า Crazy Wisdom ของท่านเชอเกียม ตรุงปะ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า หากท่านชอบคลิปนี้สามารถเป็นกำลังใจให้ชีได้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ พิมพ์คอมเมนต์ หรือดูโฆษณา หรือสมัคร YouTube Premium หรือกดปุ่มขอบคุณ Super Thanks หรือสแกน QR Code เพื่อโอนเข้าบัญชี ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนและการติดตามรับชมรับฟัง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ